กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการ EEC Focus ค่ะ คุณผู้ชมคะช่วงนี้จะพาไปคุยกับคุณพิรุณไพรีพ่ายฤทธิ์หัวหน้าคณะทำงานและกรรมการยุทธศาสตร์ 5G บริษัท True Corporation จำกัดมหาชน ถึงประเด็นความก้าวหน้าของการใช้เทคโนโลยี 5G ในพื้นที่ EEC กันค่ะ
EEC เองเนี่ยตอนนี้เราครอบคลุม 100% ตามพันธสัญญาที่มีใน ของกสทช.นะครับที่ให้ลง network ใน EEC เราก็ cover ครบ 100% แล้วนะครับอันนี้คือในส่วนของ network นะครับแต่นี่การสร้างเครือข่าย 5G ครั้งนี้เนี่ย เราไม่ได้สร้างแค่ network อย่างเดียวนะครับมันมีการสร้างเรื่อง Digital Infrastructure ต่างๆอีกหลายอย่างที่ทำควบคู่กันไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัว Cloud Edge Cloud ต่างๆนะครับหรือทางเทคโนโลยีทางของ 5G เขาเรียกว่า MEC นะครับ Mobile Edge Computing แล้วก็ในเรื่องขององค์ประกอบฟีเจอร์ต่างๆที่จะมากับ 5G เพราะฉะนั้นมันไม่ใช่เป็นแค่ network เหมือนสมัยเราทำ 3G 4G ธรรมดาจะมีโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัลที่เราสร้างควบคู่กันไปด้วยนะครับที่ EEC นอกจากนั้นเนี่ยอีกส่วนหนึ่งเนี่ย ก็คือการพัฒนาทางด้านเรื่องความร่วมมือต่างๆกับ partner นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐนะครับภาคเอกชนนะครับภาคการศึกษา ต่างๆเหล่านี้นะครับ เราก็เดินหน้าไปเรียกว่า พอสมควรเลยครับงานเดินหน้าก้าวหน้าไปเยอะมากในส่วนของ EEC ครับ
คุณพิรุณยังได้พูดถึงบทบาทของ 5G ในภาคอุตสาหกรรมด้วยนะคะ พร้อมยกตัวอย่างความร่วมมือระหว่าง True 5G กับสถาบันการศึกษาและผู้ประกอบการทำต้นแบบโรงงานและการบริหารจัดการนิคมอุตสาหกรรม โดยนำเทคโนโลยี 5G มาเปลี่ยนผ่านสู่ยุคดิจิทัล
จริงๆแล้วใน EEC เนี่ยนะครับการที่เอา 5G ไปประยุกต์ใช้เนี่ยมันก็มีหลาย area นะครับที่เราเอาไปทำเรื่อง 5G ได้นะครับผมอยากจะกรุ๊ปเป็นหลักๆเป็น 3-4 เรื่องนะครับ เรื่องแรกคือการเอา 5G ไปทำเรื่องเกี่ยวกับ Smart City หรือ Smart Campus นะครับ คือจริงๆใน EEC เนี่ย ถ้าเรามองพวกนิคมอุตสาหกรรมเนี่ยนะครับ นิคมหนึ่งนิคมมันก็เหมือนเมืองย่อยๆเมืองหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้น concept ของเรื่อง Smart City เนี่ยเมื่อมันย่อส่วนลงมาเนี่ย เป็น campus หรือเป็นนิคมหนึ่งอันเนี่ยจริงมันคือ concept เดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะมีทั้งเรื่องระบบบริหารจัดการต่างๆด้านพลังงานนะครับ ด้านความปลอดภัยนะครับแล้วก็ประสิทธิภาพต่างๆที่เพิ่มขึ้นนะครับในการบริหารจัดการ Smart City หรือ Smart Campus นั้นอันนี้คืออะไรที่หนึ่งที่เราทำนะครับ เรื่องที่2เนี่ยจะเป็นเรื่องของการที่ทำเรื่อง Smart Factory นะครับอันนี้ก็จะรวมถึงเรื่องการทำโลจิสติกต่างๆด้วยใน Factory ก็คือการทำให้ ระบบการผลิตในโรงงานอุตสาหกรรม ทำให้มันเปลี่ยนเป็นระบบ automate นะครับมีการใช้หุ่นยนต์นะครับมีการใช้ AI สมองกลต่างๆเข้ามา ร่วมกับเทคโนโลยี 5G ใช้อุปกรณ์เรื่อง IoT ต่างๆนะครับก็ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับ ส่วนที่3เนี่ยเป็นการที่ทำเรื่องของ Digital Transformation นะครับเพราะจริงๆใน EEC เองเนี่ย ก็ยังมีบริษัทที่เป็นบริษัทขนาดเล็กอยู่มากมาย เป็น SME เป็นอะไรต่างๆนะครับ พวกนี้เองเนี่ย หลายภาคส่วนเนี่ยถ้าจะก้าวสู่ยุค Thailand 4.0 เนี่ยทุกคนก็ต้อง transform ตัวเอง นะครับ Digital Transformation ตัวนี้เนี่ยต้องการแพลตฟอร์มทางด้านดิจิทัล ที่เป็นพื้นฐานนะครับในการที่เขาจะเปลี่ยนตัวเอง นะครับไปอยู่บนโลกของดิจิทัลเนี่ยตรงนี้เป็นโครงสร้างพื้นฐานที่เราเข้าไปสร้างใน EEC นะครับแล้วก็ใช้ความเชื่อมโยงของ 5G เนี่ย มาทำให้เกิด โครงสร้างดิจิทัล ที่สมบูรณ์ เพื่อที่จะรองรับยุคของ Thailand 4.0 ใน EEC นะครับ ทีนี้ถ้ายกตัวอย่างเคสผมอาจจะยกตัวอย่างความร่วมมือหลักๆสัก 2 ตัวนะครับที่เป็นรูปธรรม ตัวแรกเนี่ยเรามีไปทำที่ เป็น e-factory นะครับเป็นโรงงานต้นแบบ เราทำร่วมกับม.บูรพานะครับทำร่วมกับมิตซูบิชิแล้วก็บริษัทเลิศวิไลนะครับ เราจะทำต้นแบบของลายผลิตโรงงานอุตสาหกรรมที่ ไร้มนุษย์ 100% นะครับ จะเห็นการทำ automation ทุกอย่าง อุปกรณ์ข้างในเชื่อมต่อ กันด้วยโครงข่าย 5G มีการประมวลผลผ่านระบบคลาวด์ บนเครือข่าย infrastructure ของ 5G นะครับ แล้วก็ นอกจากนั้นเนี่ยนอกจากการผลิตแล้วก็จะมีเรื่องของโลจิสติกในโรงงานด้วย นะครับพอผลิตเสร็จแล้วมีรถที่ไร้คนขับ เอาของไปเก็บที่ warehouse หรือจะเอาของจาก warehouse มาที่รายการผลิตอะไรต่างๆ พวกนี้ เพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นตัวต้นแบบที่อยู่ที่ม.บูรพานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างความร่วมมือหนึ่ง ซึ่งอันนี้เนี่ย นอกจากที่เราดึงภาคการศึกษา แล้วก็ภาคทางอุตสาหกรรมมาแล้วเนี่ย ผมว่าต้นแบบนี้จะเป็นตัวที่เราทำให้ประจักษ์จริงว่า เทคโนโลยี 5G เนี่ยเดี๋ยวถ้าเกิดจะเอาไปประยุกต์ใช้ ในโรงงานอื่น ๆ ในพื้นที่นั้นเนี่ยมาเห็นของจริงกันเลยว่ามันเกิดขึ้นแล้วมันจะหน้าตาเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ อีกตัวอย่างที่อยากจะยกตัวอย่างเราจริงๆอ่ะมี บริษัทหนึ่งนะครับ ผมขอเอ่ยชื่อแล้วกันนะครับ WHA เนี่ยนะครับ WHA นี่เป็นผู้นำ บริษัทชั้นนำอันหนึ่งนะครับที่มี roadmap ที่ชัดเจนในการที่จะ transform ตัวเอง นะครับไปสู่เรื่องของ digital transformation นะครับโดยเฉพาะการทำเรื่องของการบริหารจัดการนิคม หรือว่าการทำเรื่องการบริหารจัดการ facility ต่างๆ ในนิคม นะครับให้เป็นระบบ smart เป็นระบบ world class ซึ่งตรงนี้การทำเรื่องนี้มันใช้หลายเรื่องนะครับ มันใช้ทั้งเรื่องของ IoT นะครับในการที่จะมาเป็นเซ็นเซอร์ต่างๆ หรือไปควบคุมการทำงานต่างๆ การที่มันมีข้อมูลต่างๆ มากมายที่ต้องเอามา analyze นะครับบนคลาวด์ มีระบบ AI นะครับที่ต้องมีความฉลาดที่เข้าไปการวิเคราะห์ข้อมูลนั้น แล้วก็เอาข้อมูลนั้นเนี่ยมาสั่งการต่างๆ นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอีกเคสหนึ่งที่เรา work ใกล้ชิดกับบริษัทเอกชนนะฮะ WHA ในการที่จะเอาเทคโนโลยี 5G เนี่ยเข้าไปประยุกต์ใช้ ในการที่จะ transform นะครับนิคมอุตสาหกรรมหรือโรงงานอุตสาหกรรมให้ไปสู่ยุคใหม่ ของยุคดิจิทัลนะครับ
พร้อมกันนี้คุณพิรุณยังได้ฉายภาพให้เห็นถึงความพร้อมของกลุ่ม True ในฐานะผู้ให้บริการโครงข่าย 5G ที่ครบถ้วนและแข็งแรงที่สุดในเวลานี้
True เองเนี่ยในฐานะที่เราเป็นผู้นำทางด้าน 5G นะครับแล้วก็เป็นผู้นำทางด้านโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัล คือ 5G เองเนี่ยนะครับ อย่างที่ผมเรียนก็คือว่า 5G จะไม่เหมือนกับตอนเราทำ 3G 4G มันจะไม่ใช่แค่การสื่อสารเชื่อมต่อ กันแค่นั้นนะครับแต่มันจะเป็นการที่เราไปสร้างนอกจากการเชื่อมต่อแล้วเนี่ย สร้างโครงสร้างพื้นฐานทางด้านดิจิทัลนะครับซึ่งถามว่าโครงสร้างพื้นฐานที่ผมพูดถึงเนี่ยมีอะไรบ้างหลักๆนะครับ เรื่องแรกคือเรื่อง cloud นะครับ ระบบ cloud ซึ่งบน 5G เนี่ย cloud ก็จะเป็นเรื่องของ edge computing นะครับเพราะฉะนั้นศักยภาพของ cloud เนี่ยคือการที่ พอทุกอย่างเป็นดิจิตอลเราเอาข้อมูลไปไว้บน cloud ใช่ไหมครับแล้วข้อมูลมันจะมีเยอะมาก แล้วข้อมูลนี้ต้องอยู่ใกล้กับลูกค้า นะครับเพื่อที่ว่าอะไรเพื่อที่ว่าการเก็บบน cloud เนี่ยมันไม่ได้เก็บแค่ข้อมูลอย่างนั้นมันจะต้องมีการประมวลผลด้วย นะครับไม่ใช่แค่เอาไปเก็บเฉยๆแต่เก็บแล้วมีการประมวลผลซึ่งตรงนี้ นอกจากความเร็วในการรับส่งข้อมูลแล้วนะครับ ความที่เป็น network 5G ซึ่งทำให้สามารถข้อมูลนี้ไปเก็บอยู่ใกล้ๆ กับ user นะครับแทนที่ว่าระบบเดิมเนี่ยถ้าไม่ใช่ 5G เนี่ย คลาวด์นี้อาจจะต้องอยู่ที่กรุงเทพ กว่าจะวิ่งมาเอาข้อมูลก็จะเกิดความหน่วงเกิดอะไรต่างๆเราจะเอาไปควบคุม พวกระบบอัตโนมัติมันอาจจะมีความหน่วงอาจจะทำไม่ได้แต่เมื่อเราเอาข้อมูลที่ไปอยู่ใกล้ นะครับ ระบบคลาวด์บน architecture ของ 5G เนี่ยมันก็ทำให้ข้อมูลมีความหน่วงที่ต่ำนะครับ พอมีข้อมูลบนคลาวด์แล้วปุ๊บเนี่ย มีการประมวลผลที่เร็วเรายังต้องมีเรื่องของแพลตฟอร์มเรื่อง AI เข้ามาด้วย นะครับเพราะว่า มันจะต้องมีคนมาช่วยคิด จะต้องมีสมองกลพูดง่ายๆที่ฉลาดและเรียนรู้ด้วยตัวเองเป็น AI มาช่วยคิดแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลต่างๆพวกนี้นะครับนอกจากนั้นเองเนี่ย ดิจิตอลแพลตฟอร์มตัวนี้จะต้องเชื่อมโยงอุปกรณ์ IoT ต่างๆที่จะเกิดขึ้นเต็มไปหมดเลย เซ็นเซอร์ต่างๆในโรงงานนะครับไม่ว่าจะตรวจจับอุณหภูมิตรวจจับควันหรืออะไรหรือแม้แต่ว่ากล้องที่ไปจับบนลายผลิตว่า ผ่านกระบวนการนี้นะแล้วเดี๋ยวกระบวนการต่อไปจะต้องยังไงตรวจสอบอุปกรณ์ QC ต่างๆเป็นพวกนี้เป็น IoT หมดเลยนะ มันก็ต้องมีการเชื่อมต่อกัน การเชื่อมต่อนี้ ก็ต้องผ่านเครือข่าย 5G ซึ่งมีความเร็วสูง มีความหน่วงต่ำนะครับมันจะเห็นว่า สมองอยู่ที่คลาวด์ มี connection ของ 5G มีอุปกรณ์ IoT เต็มไปหมดเลย เชื่อมต่อกัน นี่คือโครงสร้างพื้นฐานที่มันจะเกิดขึ้นของ 5G มันจะไม่เหมือนแต่ก่อนแค่เป็นการรับส่งข้อมูล อันนี้มันจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานที่มันจะเกิดขึ้นนะครับ แล้วก็อันนี้คือสิ่งที่ตอบว่าทำไม True เองเนี่ยเราถึงมีความพร้อมที่สุดนะครับ เพราะว่าเราเองเนี่ยทำเรื่อง IoT มานาน เราทำเรื่องโครงสร้างพื้นฐานทางดิจิทัลมาเยอะนะครับ เรามีทั้ง True Data Center ซึ่งทำเรื่อง Cloud มานานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยองค์ประกอบต่างๆเนี่ยพอมันมาประกอบร่างกันนะครับ เป็น solution ของ 5G เนี่ยผมก็ว่ามันตอบคำตอบได้ดีว่า True เนี่ยจะเป็นคนที่ provide solution นี้ได้ครบถ้วนแล้วก็แข็งแรงที่สุดครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการ EEC Focus ค่ะ คุณผู้ชมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งทุกแพลตฟอร์มออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดและคลิปวิดีโอดีๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายเลยล่ะค่ะ